ไอ้ โทษทีเออเพื่อนอ้อมหลังเนี่ยคุณแทงไปนี่ไอ้เพื่อนคอสอีกเหรอเพื่อนอ้อมหลังมานี่คุณแทงเนี่ยข้างในสิบแปดหลาเนี่ยก็สามารถเข้า ถึงประตูได้เลย นะครับนะครับถูกไหมฮะไอ้อาร์ตมันบบังอยู่แล้ว นะฮะสองคนนี้นะฮะดูลิงก์กันดีๆ
ได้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 